สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชมโรงแรมติดทะเลนะคะ ห้องพักหลักพันแต่วิวหลักล้านค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศที่โรงแรมนะคะ นี่นะคะ โรงแรมจะอยู่ติดทะเลเลย
ห้องอาหาร
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน แต่วันนี้มานะคะคลื่นแรงไปหน่อยก็คือจะลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ แต่ว่าแวะถ่ายรูปสวยๆกันได้ค่ะ ซึ่งโรงแรมที่นี่หาไม่ยากเลยนะคะ แค่ปักหมุดมาก็เจอแล้วค่ะ ส่วนราคาที่พักนะคะ ต่อหนึ่งคนตกคนละ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ อันนี้คือรวมบุฟเฟ่ต์ทะเลเผาแล้วก็บุฟเฟ่ต์หมูกระทะตอนเย็นนะคะ แล้วจะมีอาหารเช้าค่ะ โอ้คลื่นลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องพักของเรานะคะ ห้องพักจะอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะ อันนี้นอนสองท่านนะคะ ตก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ สองคนนะคะ อันนี้วิวค่ะ สวยมากๆเลยทุกคน